การเลี้ยงต้อนรับการแข่ง การแห่รถแข่งพิธีเปิดพิธี
เรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ที่ทุกคนทราบดีเพราะว่ามันเกี่ยวกับสุขอนามัยของพวกเราทุกคน แต่มันมีผลกระทบกับการแข่งขันรถยนต์ ไม่เฉพาะบ้านเรา มันกระทบทั่วโลกทุกประเทศ
พอดอหน้าประกาศว่าทั้งหมดจะแข่งในยุโรปนะครับ ไปสุดสิ้นปีในประมาณปลายเดือนตุลา
ในรุ่น ที สาม ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นรถ production อยู่แล้วและต้องมีหม้อพักอยู่แล้ว แต่สำหรับรุ่น ที หนึ่ง ที หนึ่งจะต้องมีหม้อพักหนึ่งใบนะครับ ผมในนามทีมของทีมงานของ ที ดับเบิลยู ซี ขอยืนยันว่าจะทำการแข่งขันครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ